ปะโบเดินตาม <laughs> ปะโบ ปะโบ ไปไหนคะ พาปะโบไปดูโอปป้าไปลุย เดี๋ยวจะนั่งรถไฟฟ้าไป ใช่ไหม <laughs> ไปเร็วจับมือปะโบ นั่งรถไฟฟ้าไปนะคะจากเกตเวย์เอกมัยไปอโศก ป้าก็ไปซื้อตั๋วกับเนเน่นะคะ ไปฟรี ขึ้นยังไงอะ รับบาทวันนี้นั่งฟรีนะคะ4 คน ทำเป็นแล้วเหรอ ฝั่งใคร ไปทางไหน
ไม่ทำไปแล้ว
ไปจับมือกันไปเราต้องได้เห็นโอป้า นี่นะคะกำลังไปจากไหน ไปจากเอกมัย เอกมัยไปไหนไปลง อโศกนะคะ รอรถไฟฟ้าเพิ่งไป รอรถคันใหม่ ระวังรถ อ่ะ ป้าโบต้องได้เห็นโอป้านะวันนี้ทุกคน ค่ะรถมาจอดชานชาลาตรงข้ามเราเลยค่ะ นี่ค่ะไปอ่อนนุช แต่เราจะไปอโศกใช่ไหมคะ ดังพาป้าโบไปไหนนะพาป้าโบไปไหนนะลูก ไปดูอะไรนะ ไปดูโอป้าไม่ได้ดูมาริโอที่บ้านนะ <laughs> ตกอะไรนะอะไรนะ หรอมันจะตกเหรอ ต้องยืนยังไงลูกต้องยืนยังไง ไปแล้วรถไปแล้ว เราต้องยืนยังไงนะนาจัง3 สถานีเราอยู่เอกมัย ต้องป้าโบต้องทำยังไงหนูต้องบอกป้าโบด้วยป้าโบไม่เคยมา ยัง ไม่เท่าแก่เก่าแก่นานแล้ว
ทำอะไรกัน
แล้วก็เราจะไป อโศกค่ะไปกินข้าว
โอเค
เราต้องหาที่กินข้าวเพราะว่าเราอยากดูผู้ชายหล่อ
ตามนั้น
เลือกสถานที่กินเนี่ยจริง
ของถูกและอร่อย
ใช่ไหมอร่อยและดีเจริญหูเจริญตาใกล้ๆบ้านกินไม่ได้ต้องไปกินไกลๆ โอป้าหล่อ
โอเค เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นรถนะครับ
โอเค รถมาแล้วนะรถมาแล้ว
เตรียมตัว ระวังรถนะครับ โอเค let's go แค่นี้ก่อนนะครับ คนเยอะมากเลย โอ้โห
พอขึ้นรถไฟฟ้านะคะ เสียงก็หายหมด อันนี้ให้ดูบรรยากาศข้างในนะคะ วันนี้รถไฟฟ้าขึ้นฟรีนะทุกคน 7 วัน เขาประกาศลดการใช้รถยนต์นะคะ ให้นั่งรถไฟฟ้ารถเมล์ฟรีนะคะ ทีนี้คนก็เยอะมากนะคะอัดกันเป็นปลากระป๋องอยู่ในนี้นะคะ ดูเน่ๆนะคะ เห็นแต่หน้ากลมๆนะคะ อยู่ระหว่างป้าป๊ามาม้าแล้วก็ป้าโบนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ ตัวเล็กอัดเป็นปลากระป๋องเลยค่ะ ไปคนเยอะมากนะคะ ทุกคนข้างในเนี้ยเน่ๆเขาก็แบบว่า แต่ว่าอันนี้นั่งสั้นๆนะคะ จากเอกมัยไปอโศกนะคะ3สถานีนะคะ ดูหน้าป้าโบกันเน่นะตลกมากเลยนะคะ เน่ก็หน้ากลมดิกเลย พื้นที่เล็กๆนะคะ คนแบบเต็มแบบไม่มีพื้นที่ยืนกันเลยนะคะ นี่ก็ยืนจับเสาอยู่นะคะ เนี่ยแล้วก็กว่าจะถึงนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าไม่ไกลนะ3สถานีเองนะคะ เขาก็เล่นของเขายืนเล่นกับป้าโบไปนะคะ คนเยอะมากนะคะ เสียงก็ดังมาก เน่ก็เล่นกับแม่นะคะ ดูสิเล่นกับแม่ แล้วป้าโบก็แบบโดนเบียดเป็นปลากระป๋องแขนก็สั้นขาก็สั้นนะคะ จับราวก็ไม่ถึงเนาะทุกคนดูนี่ <laughs> นี่ยืนรอนะคะ3สถานีนะหมุนไปหมุนมาก็ได้แค่นี้เจอป้าโบเจอแม่เจอป้าป๊านะคะ สนุกสนานบันเทิงกันเลยนะเนี่ยกว่าจะถึงอโศกนะคะนี่แค่ไปกินข้าวนะป้าป๊าบอกว่าแค่พาไปกินข้าวนั่งรถไฟฟ้าไปกินข้าวนะทุกคนคือคนก็เยอะร้อนก็ร้อนนะกรุงเทพร้อนมากแล้วก็ฝุ่นก็เยอะนะทุกคนก็นั่งรถไฟฟ้ากันไปเพราะว่าเราไม่อยากขับรถไปเพราะอโศกก็ไม่แน่ใจว่ามีที่จอดตรงไหนนี่ก็เดินลงกันแล้วนะถึงแล้วนะทุกคนค่ะนี่เดินไปลงสถานีอโศกกันนะคะ โอ้โหคนยังกระหนอนนะนี่เดินกันไป เนี่ยเดินชนกันเป็นว่าเล่นนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ เราตั้งใจมากินข้าวเพื่อดูโอป้านี่ป๊าป๊าแจกบัตรนะคะ ออก ให้ตืดบัตรออกนะคะดูแล้วก็เนเน่เขาจะไปก่อน คนแรกแล้วก็ป๊าป๊าแล้วก็ป้าโบนะคะ วิ่งตามกันไปนะคะ คนเยอะมากนะคะ ต้องต่อคิวกัน ใช่ไหมคะ ต่อคิวกันไปอย่างนี้เลยเนเน่ไปก่อนไงไปก่อนป๊าป๊าเห็นไหมลูก นะคะ คนเยอะมากนะคะ แล้วเด็ก ก็มาใช้รถไฟฟ้าเยอะนะคะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเด็กเหมือนกันนะคะ นี่ก็ตืดบาทออกไปแล้วมันเด้งออกมาคืน แต่ว่ามันเปิดนะมันเปิดแล้วเน่วิ่งออกไปเลยป้าว่า ใส่ไปอันเดียวอยู่ดีๆก็เด้งออกมาแล้วก็ตามแม่แล้วนะคะ เดินไปนะคะ มาถึงทางเชื่อมของเทอร์มินอลนะคะ มีเด็กเล่นนะคะโอ้ตื่นเต้นมากนะคะ พาป้าโบมาดูโอปป้านะคะ โอปป้าเกาหลีนะคะ เยอะมากอุ้ยแล้วนี่ทำอะไรเนี่ย จะมายืนเคารพธงชาติตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแบบตรุษจีนใช่ไหมเขาจัดตรุษจีนใช่ไหมลูก สวยมากนะคะ นี่ถ่ายกับป้าโบนะคะ พอดีเสียงมันหายเสียดายมากเลยนะคะ พอดีแม่ใส่ไมค์ไว้แล้วก็น่าจะหลุด ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ตรงนี้ข้างนอกนะคะ ตรงทางเข้านะคะ สวยมากบรรยากาศดีมาก แต่ว่าไม่ได้จัดใหญ่นะคะ จัดเล็กๆนะคะ เดินเข้าไปเป็นทางเข้าเชื่อมระหว่าง BTS นะคะ นี่มังกร มังกรสวยไหมลูก สีฟ้าสวยมากนะคะ นี่ถ่ายกับป้าโบกับแม่ด้วย แม่อยากถ่ายนะคะ อยากมีส่วนร่วมกับลูกสาว เอกมัยแล้วนะคะ มาเดินดูของกับป๊าป๊ากัน ไป เราจะไปไหนนะ นี่ ไปเร็ว โบโบมาเร็ว บันไดเลื่อนยาวมาก จริงๆเราเดินเข้าเมื่อกี้ก็คือขึ้นบันไดเลื่อนได้เลย ไปเร็ว
บันไดเลื่อนที่สูงที่สุด
บันไดเลื่อนที่สูงที่สุด ไป ไปสิป้าโบ สูงมากป้าโบ จางระวังข้าง อาหารมาหามาม่ากับป้าโบเร็ว นี่ เป็นยังไงคะ มันสูงไหมคะ
สูงไหมปูบู
สูงไหม นี่สูงใหญ่เหรอคะ เทอร์มินอล21ที่อโศก ใช่ไหม อะไรนะ
ตั้งคณะหามาหน่อย
โอ้ยนอ มันเป็นยังไง
สูงตามเสียงสูง
ใช่ไหมลูก
ปาบูอย่าหันลงมามองข้างล่างนะ
อ่ะ ป้าโบกลัวความสูง
เดี๋ยวลงมาในเลื่อนนี่แหละครับ
ใช่ไหม ป้าโบกลัวความสูงแล้วเราขึ้นอีกกี่ชั้น
อีก2 ชั้นค่ะ
อีก2ชั้นก็ขึ้นตรงนี้ไปเลย
ใช่ก็ตรงนี้
นะคะ จังค่ะ
เดี๋ยวลงมาใน
จังค่ะ
กลับลงมาในเรื่องนี้แหละ
สวยมาก
จ้างถึงแล้วนะ เตรียมตัวจ้ะ
ถึงแล้วนะคะ ชั้น4เรามากิน food court ที่นี่อร่อยมากที่เทอร์มินอลนะคะ คนเยอะของอร่อย มาถึงแล้วนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นคือเราต้องหาโต๊ะให้ได้ก่อน จะได้โต๊ะไหมประเด็น ที่นี่ใช้สแกนได้นะคะ ใช่ไหมลูก เออป้าโบเห็นโอป้าแต่ป้าโบยังไม่เห็นโอป้าป้าโบเห็นแต่ฝรั่ง <laughs> ป้าโบเห็นแต่ฝรั่งป้าโบยังไม่ได้เห็นโอป้าเลยนะ เดินไปข้างหลังได้ไหมไม่ได้เหรอ ไม่ได้ปะ นี่ค่ะตรงนี้เออ จะไปเข้าตรงคนเยอะๆทำไม ไม่เป็นไรเข้าไปเถอะ ตรงนู้นคนมันแน่นเกินไป คนเยอะมากนะทุกคนนะนี่มีปูจังมีปูตัวใหญ่ด้วยลูก จัง หาเก้าอี้ก่อนประเด็นคือ ต้องหาที่นั่งให้ได้ก่อน จะหาได้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้มันเป็น วันหยุดแล้วมันเที่ยงพอดี วันหยุดเที่ยงพอดี ป้าต้องขอนั่งกับเขาอ่ะ ป้าต้องขอนั่งกับเขา ว้าวสวยมาก มันวางอยู่แล้ว ป้าต้องขอนั่งกับเขา มันมีคนวางแล้วหาที่นั่งไม่ได้นะ จางเป็นยังไงลูก ป้าบนหาที่นั่งป้าหาข้างบนอ่ะมันมีอยู่เนี่ยที่เขาวางแก้ววางขวดอ่ะเห็นไหม เนี่ยมันมีเป็นสองที่ นี่นะของกินเยอะมากนะทุกคน น้ำผัก คนก็เยอะไม่รู้จะกินอะไรเลยทีเนี้ย เนี่ยน้ำผักคนเยอะมาก แล้วก็ ป้าป้า เอาป้าอยู่ไหนวะ โหดูของกินนะของกินเยอะมากทุกคน ไม่รู้จะกินอะไรเลยข้าวเหนียวมะม่วงป้าโบจะกินข้าวเหนียวมะม่วง คิวยาวมาก ป้าป้า คิวยาวมากเอาน้ำผักไหมเมย์จะไปสั่งน้ำผักก่อนเอาน้ำอะไร
เอาน้ำอะไรก็ได้กล้วยหอม
กล้วยหอม โอเค น้ำผัก ร้านน้ำผักแต่คนคิวยาวมาก นี่ก็เลยว่า มะม่วงกล้วย เอาสตรอเบอรี่ปั่น คนเยอะมากนะคะทุกคนค่ะ คนเยอะมากแต่ทำเร็วนะทำเร็วมากคนเขาทำเร็วมาก เขาทำเร็วมาก คนเยอะมากนะทุกคนร้านนี้อร่อยมากดูร้าน อันนี้สกายรักนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวคนเยอะมาก คนแบบยังกระนอน น้ำผักเมื่อกี้นะคะ อันนี้น้ำพริกปลาทู นี่หอยทอดผัดไทยทอด จะบอกว่าคนเยอะมากแล้วก็อร่อยมาก นี่ก๋วยเตี๋ยว อ๋อดูมีแต่น่ากินทั้งนั้น น่ากินทั้งนั้น ข้าวหมกไก่ แล้วเราจะกินอะไรกันดี ข้าวมันไก่ สั่งกะเพรากันดีไหมเนี่ย แล้วก็มีร้านลูกชิ้นข้างนอกนะคะ ร้านลูกชิ้น ร้านขนมหวาน ชิ้นขนมหวาน แล้วก็ผลไม้ ผลไม้นี่ก็ขายดี ขายไม่ทันกล้วยปิ้ง อันนี้ร้านอะไรนะ เฮ้ย อร่อยทั้งนั้นเลย จะกินอะไรเรา เชิงชิมอี นี่พาป้าโบมาคลิปทุลักทุเล อะไรนะ จะมาดูโอป้าเหรอ โอป้าอยู่ไหน โอป้าไม่มีค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้นั่งโต๊ะกินข้าวใช่ไหม ใช่ไหมลูก นานไหมเดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนก่อน นี่นะคะ วันนี้แม่กินบะหมี่เดี๋ยวป๊าป๊ากิน ได้ จะนั่งในใจ มานั่งในใจกันเลยไหม โอเค โอเคนะป้าโบ นั่งในใจ นี่นะคะ
เดี๋ยวมาม่า
อ๋อ แม่กินก่อน ก็จะมีโอป้าอยู่โต๊ะนู้นนะคะ แล้วแม่ต้องนั่งตรงนี้เพราะแม่จะมองโอป้า โอเคไหม โอเคไหมลูกวายวายทำไมน่ากลัวแท้ ข้าวป๊าป๊านะ ดู เป็นยังไงลูก อร่อยไหม โอ้โห เต็มปากเต็มคำนะป้าโบ นั่งดูโอป้า ต้องฟ้องลุงแดงแล้ว
กินอิ่มแล้วก็นั่งดูป้า
นั่งดูโอป้านะคะ เจออยู่4 คน นะคะ เดี๋ยวบันไดเลื่อนมันเป็นอะไรนะกลัวความสูงเหรอ
เออ
มันสูงมาก
สูงมาก ขึ้นลิฟต์ดีกว่าเนาะ
ดังขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนน่ะนะขอแน่นุ่น
โอ้ ขึ้นลิฟต์ดีกว่า
คุยกันนี้จะเอายังไง
เนาะโบกลัวมันสูง
เอายังไงแม่จะนั่งอะไร
บันไดเลื่อนหรือว่าลิฟต์
เอามาเป่ายิงฉุบกันมาเป่ายิงฉุบกันดีกว่า
โอเค ได้
ลิฟต์หรือว่าอะไร
ลิฟต์หรือบันไดเลื่อน
เขาทำต้มยำกุ้งยัง
บันไดเลื่อนหรือลิฟต์ เฮ้ยป้าโบร้องไห้แน่เลย ใครจะปลอบใจ
ป้าโบขอนั่งหันหลังลงได้ไหม
เช็ดดีๆเช็ดดีๆ
มีเด็กอ้อนอยู่ตรงนี้โอ้ยป้าโบดู
เช็ดแม่
แหนมออกมา โอ้ยพอเถอะ พอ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 
ไม่พอ
ไม่พอเหรอ เจ็บแนมแล้วอ่ะ ไปแม่พาไปเดินเล่นไปเอาป้าโบจะสอนไปบอกลุงแดงนะว่าป้าโบเดินตามโอป้าไปแล้วไปเกาหลีแล้ว โอเคไหม โอเคไหม โอเคป้าโบมีโอป้าเดินผ่านเรามาก <laughs> แล้วบอกลุงจะบอกลุงแดงป้าโบเดินตาม <laughs> ป้าโบ อาจจะฟ้องลุงแดงเดินตามผู้ชายป้าโบเดินตาม ป้าโบ ป้าโบ จังป้าโบไปแล้ว จัง ป้าโบตามล่าหาโอป้าแล้วทุกคนต้องไปบอกลุงแดงแล้วแหละ ตายแล้วถ้าเห็นคลิปนี้หึงกันตายแน่เลยแม่จะทำยังไงดีเนี่ยพาป้าโบมาตามล่าหาผู้ชาย ตายแล้ว โอป้าอยู่ไหนลูก นะ นี่ โอป้าคนนี้สักคนเอามาเร็ว นี่ป้าโบไปตามล่าหาผู้ชายอยู่ตายแล้ว โอป้า ป้าโบบอกไปอยากเล่นน้ำ ดูน้ำเหรอลูก ทำไมคะ มันเปียกนะ อุ้ย เปียกปะ เปียกไหม นี่ป้าโบพาเน่ไปดูรถนะคะ นี่ ว้าวสวยมาก เห็นไหมลูก เห็นไหม เห็นรถไหม เน่อยู่คันไหนเนี่ยขับคันไหน
นี้นะจ๊ะ
ขับรถสีดำนี่ สีดำคันไหน คันนี้เหรอหรือคันนู้นกำลังข้ามสะพานเหรอ กำลังข้ามสะพานเหรอคะ ข้ามสะพานไปทางไหน นู่นไงโอป้าป้าโบนู่นโอป้าอยู่ตรงข้ามเรา นี่ พาป้าโบมาดูโอป้านะคะ ว้าว ได้กินไอติมอีกแล้วเอื่อยน่าเกลียดจังเลย ฮะ ไปไหนคะ
ไปรถไฟฟ้า
แล้วก็
ไปลงเอกมัย
ไปลงเอกมัย ไปรถไฟฟ้าได้ลูกไป
วันนี้ทาง
เอาจะไปแล้วลูกเดี๋ยวไปท้องฟ้าจำลองต่อนะคะ ไปลุย ไป
ไฟฟ้าก่อน
<laughs> ป้าโบกลัวเหรอ ป้าโบกลัวบันไดเลื่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสูงมากเฮ้ย เฮ้ย ป้าโบก็กลัวแล้ว
ดูด้านหลังเนี่ย
เพราะอะไร
เราจะไปอนุกัน
เพราะอะไรรู้ไหม พอป้าโบเห็นผู้ชายหล่อป้าโบเลิกกลัวเลย เข้าใจไหม โอ้จัง ฮัลโหล เอาเลี้ยวเหรออยู่ตรงไหนป้าโบมาใกล้ๆ
ดูนะประตู
ป้าโบมาใกล้ๆป้าโบกลัวเหรอ กลัวทำไมเรามีผู้ชายโอป้าให้ดูอยู่ เข้าใจไหม ตรงนี้มันสูงไงสูงมาก เป็นลิฟต์ยาว3 ชั้นเหรอ โอ้ยลูกกระเดยอ๋อ นี่ไงเรามาพี่มังกรเดี๋ยวเดินไปสิลูกเดินไปไปยืนตรงนู้นนะไปยืนกับพี่มังกร สวยมากเลยป้าโบไปยืนกับพี่มังกรเร็ว ว้าว สวยมากมาเดินมาเดินมาเขาถ่ายบ้างอ่ะไปเดินไปก่อนเดินไปก่อนมันสวยมาก นี่นะคะ ตรุษจีนเขาจัดซากุระน้อยๆสวยมากต้นซากุระ แม่จังขา หันมาลูกยืนกับดอกไม้ตรงนี้แล้ว ยืนตรงนี้ ว้าวสวยมากเอามาเดินมานี่ เดิน ว้าวสวยมากเอาไปเดินไป เดินไป เดินไปสวยมากนะคะคนอุ๊ย อ้าวนี่กับมังกรสีชมพูนะเน่ป้าโบเข้าไป นี่ป้าโบกับนี่กับมังกรสีชมพูมาป้าโบมาเขาไม่อยากถ่ายไม่ต้องถ่ายมาอ๋ออันนี้สวยมากเลยลูก สวยมากสวยไหม เฮ้ยสวยไหม อ่ะรอป้าตรงนี้แหละ โอ้ยร้อนก็ร้อน นี่ต่อไปเราก็จะไปที่ รถไฟฟ้านะคะนั่งไป เอกมัยนะเฮ้ยพี่พิกซี่มาเร็วมาถ่ายรูปเร็วเอานะคะเจอไอดอลในใจ ว้าวเฮ้ยใครคะลูก พี่พิกซี่เหรอพี่พิกซี่สวยมากนี่นะ จะมาอยู่ตรงนี้นะลูก ว้าวหันมาหันมาหันมาว้าวเจอไอดอลพี่พิกซี่นะคะโอ้โหถูกใจเพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ งอนละ หมูเตลูใช่ไหมเน่ฟังกี่เพลงเน่ฟังหมดเลยใช่ไหม พี่พิกซี่ พี่พิกซี่โอเคโอเคไปได้แล้วลูกไปไป กลับค่ะ จัง จังขอบัตรพี่เร็ว
ป้าจัง
หนูไปตื้นกับพี่ตรงโน้นไป ไปคนเดียวเลย ป้าโบ แม่ ป้า ไป ให้ป้าไว้แม่ก็ใส่เสื้อหนูไว้
กลับแล้วนะคะ เจอกันทริปหน้าค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เนเน่ด้วยนะคะ